กราบสวัสดีด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี อาร์ วี Channel และเราอยู่ในเกม Cabal Infinite Combo นั่นเองครับผมและสำหรับในคลิปนี้ครับจะเป็นคลิปที่เรานะครับจะพามาดูกิจกรรมใหม่ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ผมบอกว่าค่อนข้างดีเลยกว่า ในมุมมองผมนะ เป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างดีมากนะครับก็คือกิจกรรมตัวนี้เลยครับก็คือพิชิต dungeon รับอั่งเปานั่นเองครับก็คือเป็นการลงดันแล้วได้อั่งเปามาแล้วก็ไปเปิดกล่องนั่นเอง ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับเราจะสามารถทำได้ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมประมาณ สอง อาทิตย์นะครับ จะมีรูปแบบ สาม รูปแบบคือ จะมีเหรียญทองแดง เหรียญเงินนะครับ แล้วก็เหรียญทองนะครับ ซึ่งเหรียญเงินกับเหรียญทองแดงเนี่ยผมมองข้ามเลย ขออนุญาตมองข้ามเลย ไม่อธิบาย เพราะว่ามันก็เหมือนกิจกรรมทั่วไปที่เราลงดันได้เหรียญมาเอาไปซื้อกล่องแล้วเปิดนะครับ ของก็เป็นปกติทั่วไป ซึ่งเราจะไม่ค่อยได้ของอะไรอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ดีในกิจกรรมนี้แบบมากๆนั่นคือเหรียญทองนั่นเองครับ ถามว่าเหรียญทองเนี่ยมัน drop จากดันไหนบ้างก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวก่อนที่เราจะพาไปดูว่ามัน ได้อะไรบ้างนะครับทำไมถึงดีนะครับ ดันเหรียญทองเนี่ย drop ได้ทั้งหมด เจ็ด ดันนะครับผมในดันที่ drop เหรียญทองเนี่ย drop เหรียญเงินด้วยนะครับจะมีว่าเจ็ดดันจะมีอะไรบ้างครับจะมีเขาหักครับผมจะมีบัตรเงินนะครับมีบัตรทองนะครับมีแพนด้าครับผมมี Abandoned City ครับมี Tower บี สาม เอฟ Part สองแล้วก็จะเป็นเทมปัสนั่นเองครับซึ่งกิจกรรมในตรงนี้นะครับถามว่าทำไมถึงบัตรทองถึงดีสำหรับบัตรทองนะครับในการแรกเนี่ยเราเปิดอั่งเปาทองเนี่ยใช้ สาม เหรียญทองนะครับผมสาม Chaos Core แล้วก็เงิน ห้าแสนนะครับในการซื้อมาเปิดนะครับอั่งเปาทองแดงเนี่ยผมมองว่ามันไม่ดีนะคือมันมันก็เป็นของปกติทั่วไปอะครับแต่มันก็ไม่ได้ work ไม่ได้ดีอะไรนะครับส่วนใหญ่เราก็เปิดเนี่ยได้ได้ข้างล่างอยู่แล้วนะครับไม่ต้องดูส่วนอั่งเปาเงินก็เหมือนเดิมนะครับได้ข้างล่างอยู่แล้วก็ไม่ต้องดู แต่นี่เลยครับผมสำหรับอั่งเปาทองผมพูดง่าย ๆ เลยนะว่าอั่งเปาทองนะครับไม่มีขยะนะครับถามว่าถึงมันไม่มีขยะทุกอันคือกันแตกหมดนะครับจะเป็นกันแตกขัดนะครับกันแตกขนสามสีกันแตกชามกันแตก effector นะครับแต่จะไม่มีกันแตกทาริสและกันแตกคอนั่นเองนะครับผมบอกได้คำเดียวว่าอั่งเปาทองเนี่ยแม่งโคตรดีนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับและในวันนี้มันยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับเราก็เลยพามาลงดันนะครับผมเขาม่วงหรือว่า Equalette of Undead บี สาม เอฟ Part สอง หรือว่าเขาม่วงนั่นเองถามว่าทำไมถึงลงดันนี้ครับใน เจ็ด ดันนะผมมองว่าดันนี้เป็นดันที่ต้นทุนค่อนข้างจะน้อยนะครับเหตุผลเพราะว่ามันใช้เงินเพียงแค่ สอง ล้านเท่านั้นนะครับตอนหนึ่งรอบนะครับถ้าเป็นแพนด้าเนี่ยใช้ หกร้อย แต่สามารถสามารถวนดันได้นะครับอันนี้จะใช้ หนึ่ง ล้านบวก Chaos Core สอง อันนี้ก็ถือว่าถูกนะครับส่วนอันนี้ก็ถือว่าถูกเหมือนกัน แต่ก็ ผมมองว่าก็ยังแพงกว่าอยู่ดีนะครับสำหรับเขาม่วง แต่วันนี้เราพามาลงเขาม่วงกันนะครับถามว่าเขาม่วงเนี่ย ต้นทุนนะตอนนี้สองล้านเนี่ยถ้าที่ผมคำนวณนะครับจะอยู่รอบนึงเนี่ยประมาณ ร้อย Force Gem กลมๆบวกลบนิดหน่อยครับจะอยู่ประมาณ ร้อย Force Gem นะครับผมประมาณนี้ต่อ หนึ่ง รอบนะสำหรับ สอง ล้านนั่นเองนะครับผมปะแล้วเดี๋ยวพาไปดูกันครับถามว่า rate drop ตอนที่ผมทำเนี่ยเรายังไม่ชัวร์ว่ามันได้อะไรเท่าไหร่บ้างนะครับแต่คือของที่มัน drop ก็ไม่ได้แย่นะครับจะมี rune ปฏิเสธเพนเนด้วยนะครับแล้วก็ จะมีเป็นเอ่อนี่เลยนะครับสร้อย resist ห้านะครับคีลิงสี่แล้วก็ Ring of Luck บวกสี่ก็คือพูดง่ายๆว่าเราได้ของด้วย แต่วันเนี้ยเราจะมาดูกันว่า หนึ่งร้อย รอบของเราเนี่ยเราจะได้ทุนคืนหรือเปล่า เพราะว่าอย่างที่บอกไปครับว่า หนึ่งร้อย รอบเนี่ยจะตกประมาณ หมื่น Force Gem นะครับสำหรับต้นทุนของเรานะครับเดี๋ยวเราไปดูตอนจบกันเลยครับผมว่าเราได้กำไรกันหรือเปล่านั่นเองครับผมสำหรับดันเขาม่วงทั้งหมดหนึ่งร้อยรอบนั่นเองจ้า
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกและไวผ่อนได้มีเงินคืนบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Cabal Infinite Combo บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์และ LINE เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้นนะจ๊ะ
สำหรับใครที่ฟาร์ม Cabal แต่มีมือถือเพียงเครื่องเดียว และกังวลว่าเครื่องร้อน แบตเสื่อมโทรศัพท์พัง วันนี้ผมขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่ทำให้เรื่องของการฟาร์มเป็นเรื่องที่ง่ายและโคตรสะดวก UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่สามารถเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้แบบทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือ ปิดคอม แบตหมดโทรศัพท์พัง ตัวเกมยังคงฟาร์มให้เราอยู่นั่นเอง UgPhone ราคาเพียงเริ่มต้นวันละ สิบ บาท ใครที่อยากลองใช้แนะนำแพ็กเกจ จี วี ไอ พี แพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สอง บาท แต่การใช้งานจะลื่นและสนุกมากกว่าเดิม ลิงก์โหลดใต้คลิปได้เลย แต่อย่าลืมกรอกโค้ด VRVSCH รับส่วนลด ยี่สิบ บาท หรือต่อเวลาฟรี ใครอยากสบายโหลดเลย
แล้วเราก็ลงจบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเขาม่วงหนึ่งร้อยรอบเองป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราได้อะไรบ้างนั่นเองครับต้องบอกเลยว่าขออนุญาตนะครับเรากดจัดเรียงไปแล้วนะครับพอดีกดผิดพลาดนิดหน่อยนะครับผมที่เราได้นะครับหลักๆเลยนะครับผมจะเป็นผ้าคลุมโอเคนะครับการเดียนนั่นเองนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็น่าจะไม่มีราคานะครับไม่น่าจะมีราคานะครับแล้วก็จะมีนะครับผมเป็นรูนปฏิเสธเพเนสองอันนะครับแล้วก็หลักๆก็คือนี่เลยเหรียญทองเราได้ทั้งหมดยี่สิบเจ็ดอันนะครับแล้วก็เหรียญเงินทั้งหมดสามสิบเจ็ดอันนั่นเองแล้วก็หินขาวนะครับผมหินแดงประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้สิ่งที่เราได้มาก็ค่อนข้างจะโอเคเลยผ้าคลุมการเดียนนะครับเดี๋ยวดูก่อนราคาเท่าไหร่วะเนี่ยเช็คแป๊บ ตื่นเต้นตื่นเต้นอยากรู้เหมือนกัน สามหมื่นห้า กำไรบึ้มบึ้ม รูนิกสี่พันกว่าสองอันไปเดี๋ยวเราไปดูตอนจบกันเลยดีกว่าครับว่าเราได้กำไรทั้งหมดเท่าไหร่นั่นเองครับผมในวันนี้นะครับไป เดี๋ยวเราไปดูสรุปกันเลยดีกว่าครับว่าเราได้อะไรกันเท่าไหร่บ้างนั่นเองครับผมมาเลยปริงนี่เลยนะครับผมสำหรับหินแดงนะครับเราได้มาหนึ่งร้อยสี่เม็ดนะครับผมหินขาวหนึ่งร้อยสิบห้าเม็ดนะครับรุ่นปฏิเสธเพเนเนี่ยเราได้มาสองอันนะครับอันละ สองพันแปดร้อยแปดสิบแปด นะครับผ้าคลุมอะเคกาเดียมนะครับผมจะอยู่ประมาณ สามหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้มาหนึ่งชิ้นนั่นเอง ส่วนของอย่างอื่นเนี่ยผมบอกตรงว่ามันไม่ค่อยได้อะไรเลยนะครับสำหรับค่าดันนะครับผมดันหนึ่งรอบเนี่ยเราใช้เงินเพียงแค่สองล้านเท่านั้นไม่มีอย่างอื่นเลยนะนะครับถ้าหากว่าเราซื้อขวดยา สองร้อย เอ็ม นะครับต้นทุนจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบเก้า เอ็ม ต่อหนึ่งรอบนะครับผมส่วนดาบบวกสิบห้าเนี่ยจะอยู่มา หนึ่งร้อยแปด gem ต่อหนึ่งรอบนั่นเองสรุปแล้วหนึ่งร้อยรอบเราจะใช้หมด หนึ่งหมื่นแปดร้อย นั่นเองนะครับไอ้เงินตอนจบเนี่ยขออนุญาตนะครับ สามสิบ เอ็ม เนี่ยถามว่ามาจากไหน สามสิบ เอ็ม เนี่ยมาจากการที่เราได้ Cabal Badge นะครับผมตอนสุดท้ายเลยนะครับผมเราจะได้มาทั้งหมดสามเหรียญนะครับผมตอนหนึ่งรอบนั่นเองเราได้มาประมาณสามร้อยเหรียญนะครับมันจะแลกได้ประมาณสามสิบขวดนะครับก็ตกประมาณ สามสิบ เอ็ม นั่นเองได้เงินมาทั้งหมดประมาณตีเป็น Force Gem นะครับผมจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบหก Force Gem นั่นเองครับสรุปรวมแล้วนะครับผมเราจะได้กำไรมาทั้งหมดประมาณ สามหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ้าเราซื้อดาบบวกสิบห้าแนะนำให้ซื้อดาบบวกสิบห้าจะดีกว่านะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับต้นทุนจะถูกกว่าด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับประมาณนี้เลยสำหรับค่า dungeon ถ้าที่ผมมองนะครับผมมันประมาณเท่าทุนนะครับถ้าเราหักผ้าคลุมการเด้นไปแล้วนะครับก็จะถือว่าเท่าทุนแต่สิ่งที่เราได้ก็คือนี่เลยนะครับผม จะเป็นเหรียญ ทองตัวนี้นะครับกับเหรียญเงินจริงๆเราต้องบอกก่อนว่าเราลงมาเนี่ยเพื่อตามล่าหาเหรียญอยู่แล้วนะครับสำหรับที่เรามาลงเขาม่วงนะตอนนี้นะครับ ไปงั้นเดี๋ยวเรามาแลกให้ดูเลยครับว่าเราได้อะไรกันเท่าไหร่บ้างนั่นเองครับไป อ่า เรียบร้อยนะครับตอนนี้อ่างเปาเรามีเงินเนี่ยสิบสองอันแล้วก็ทองทั้งหมดเก้าอันนั่นเองครับเดี๋ยวเราจะเปิดสีเงินกันก่อนทั้งหมดสิบสองอันนั่นเองครับไป เอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเอามาทำไมเฮ้ยแต่มันก็ถามว่าดีไหมมันดีนะแต่ costume ที่เราใช้อยู่มันดีกว่าแค่นั้นเองนะครับ ถามว่าก็ประมาณนี้แหละบัตรงงบัตรเงินประมาณนี้นะครับแต่นี่สิ่งที่เราอยากได้จริงๆคือเหรียญทองนั่นเองครับผมเราจะได้กันแตกทั้งหมดตึ๊ดๆๆดีเลยนะครับ โอ้โห Chaos Belt ได้เยอะมากนะครับแล้วก็ขนดำ ผมบอกเลยว่าประดับเนี่ยรู้เรื่องนะแต่อย่างที่บอกครับน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็นะครับสองอาทิตย์เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าการแตกเนี่ยเราจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่กันนั่นเองครับผมสำหรับการแตกนั่นเองนะจ๊ะ ไปนะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยจะเป็นพระคุณมากๆนะครับนี้ผมไปแล้วกราบฝันดีราตรีสวัสดิ์เล่นเกมเล่นได้แต่พอดีนะครับผมอย่าลืมดูแลคนข้างๆด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บๆแล้วเจอกันครับ